สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภ และก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม 2567 นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นการทำนายเป็นลัคนาและราศีเป็นหลักนะครับและจะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ออราโคลในการดูเพื่อให้ไว้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือทิศทางในการตัดสินใจอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ ลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน ราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดิน ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวศุกร์นะครับ ช่วงวันที่ 1-9 มีนาคม ดาวศุกร์ยังคงร่วมกับดาวพุธในภพสุภะเป็นจังหวะที่ท่านจะทำอะไรก็ราบรื่น มีกัลยาณมิตรคอยเกื้อกูลเป็นอย่างดี จากนั้นดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภจะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกุมภายใต้ภพกัมมะในวันที่ 9 มีนาคมนี้ และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 2 เมษายน เมื่อตัวตนของท่านย้ายเข้าไปสถิตที่ภพการงาน ย่อมส่งอิทธิพลให้การงานของท่านโดดเด่นและยังได้แรงหนุนจากดาวอังคารที่เป็นมหาอุดในภพสุภะอยู่จนถึงกลางเดือน ทำให้ชาวราศีพฤษภมีกำลังสติปัญญาในการฝ่าฟันต่อเรื่องราวต่างๆเป็นอย่างดี จะมีผู้ใหญ่คอยหนุนนำทำให้การทำงานประสบความสำเร็จและมีผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีดาวอีกหลายดวงที่ได้โคจรโยกย้ายราศีในเดือนนี้ ซึ่งจะส่งผลต่อดวงชะตาในด้านต่างๆของท่านอย่างไรบ้าง ขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน ดาวประจำตัวย้ายเข้าสู่ราศีกุมภายใต้ภพการงานในวันที่ 9 มีนาคม ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภจะมีใจจดจ่อไปกับการทำงานมากขึ้น ท่านที่ทำงานในองค์กรอาจได้รับมอบหมายให้ทำงานสำคัญที่คนอื่นทำไม่ได้ แต่หัวหน้าอาจมอบหมายให้ท่านทำ และในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภก็เป็นช่วงจังหวะที่ดวงดาวส่งผลให้ท่านต้องทำงานหนักขึ้น หรือมีเนื้องานให้รับผิดชอบมากขึ้น ท่านมีเกณฑ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิธีการทำงานใหม่ๆ หรืออาจได้โยกย้ายปรับเปลี่ยนเรื่องงานบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขอบเขตของงานที่รับผิดชอบหรืออาจจะมีงานเก่าๆที่ค้างมาจากปีที่แล้ว เป็นการรับช่วงต่องานจากคนอื่นที่ทำไม่เสร็จก็เป็นได้เช่นกันครับ อย่างไรก็ตาม ท่านเองก็จะมีแนวคิดใหม่ๆ หรือมีการเรียนรู้ในศาสตร์ใหม่ๆ เพื่อเอามาสนับสนุนและมาใช้ในงานของท่าน จากอิทธิพลของดาวมฤตยูที่ทับลัคนาของชาวราศีพฤษภ ก็ยังมีเรื่องที่ท้าทายให้ชาวพฤษภแก้ไขอยู่บ้าง เนื่องจากดาวอาทิตย์สถิตที่ราศีกุมภายใต้ภพการงานร่วมกับดาวเสาร์ ท่านอาจได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องจุกจิกหรือเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับบ้านช่องห้องหอหรือสำนักงาน ในบางท่านอาจจะโดนแทรกแซงเรื่องการทำงานให้หงุดหงิดหัวใจ แต่เกณฑ์แห่งความวุ่นวายนี้จะอยู่ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคม เพราะหลังวันที่ 14 มีนาคมนี้ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายไปสถิตที่ราศีมีนภายใต้ภพลาภะนะครับ ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ปล่อยเช่าบ้าน คอนโด หรือจะขายบ้านขายที่ดิน ในช่วงจังหวะครึ่งเดือนหลังนี้ ราหูดาวเจ้าเรือนการงาน ยังคงสถิตที่ราศีมีนภายใต้ภพลาภะตลอดทั้งเดือน ท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ งานซื้อมาขายไป งานเทรดหุ้น งานขายสินค้าออนไลน์ การค้าการขายที่ไม่มีหน้าร้าน จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี และท่านที่ทำงานติดต่อสื่อสารกับคนต่างถิ่นแดนไกล ก็จะได้รับความสำเร็จ หรืออาจได้รับการช่วยเหลือบางอย่างจากทางไกล อีกทั้งอาจมีโอกาสได้เดินทางไกล และก็จะมีการปรับปรุงสำนักงานบ้านเรือนให้ดีขึ้น จะเกิดความสำเร็จทางการงานเกิดขึ้นครับ ด้านโชคลาภและการเงิน ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินและปุตตะ สถิตที่ราศีมีนภายใต้ภพลาภะกลุ่มร่วมกับราหูและดาวเกต ในวันที่ 3 มีนาคม จนถึงวันที่ 7 พฤษภาคม พุธกับราหู บางท่านอาจจะมองว่าเป็นคู่ขัดแย้ง แต่เป็นความขัดแย้งเชิงความคิดที่ไม่ได้ส่งผลรุนแรงอะไรมากนัก แต่แท้จริงแล้วในมุมที่ดี พุธราหูจัดว่าเป็นคู่ไหวพริบ คู่เล่ห์เหลี่ยม และความมีชั้นเชิง ซึ่งหาตัวจับได้ยาก การเงินของท่านในเดือนนี้จะสามารถเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอนครับ ท่านอาจเห็นช่องทางทางการเงินในมุมอื่นๆ ที่คนอื่นจะมองไม่เห็น จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จากหลายทาง ท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศหรือได้เงินจากออนไลน์ ก็จะมีทิศทางที่ดีนะครับ มีโอกาสได้เงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ดาวเกตสถิตอยู่ในภพลาภะของชาวราศีพฤษภ ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภอาจมีโชคลาภและรายได้เข้ามาอย่างไม่คาดคิด เรียกได้ว่าโชคทางการเงินกำลังเข้ามา หากท่านยิ่งขยันยิ่งร่ำรวยเร็วนะครับ มีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวได้สำเร็จ ท่านมีโอกาสได้โชคจากการลงทุนหรือการเสี่ยงดวง หากท่านทำบุญเก่ามาดี เดือนนี้ก็มีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่นะครับ รายได้ของท่านมักจะมาจากการติดต่อสื่อสาร จากคำพูดคำจาของท่าน จะเป็นบ่อเกิดแห่งรายได้ แต่ในมุมที่ควรระวังก็คือ การพูดจาขวานผ่าซากของท่าน อาจทำให้ลาภผลเงินทองหลุดมือไปได้ง่ายๆเช่นกันนะครับ ด้านความรัก ท่านที่ยังโสด มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางไกล หรืออาจจะได้เจอกันในสถานที่ที่ไม่เคยไป อาจเป็นคนในสังคมการทำงาน หรือเป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำมาให้ ควรเปิดใจและให้โอกาสตัวเองได้เลือกอย่างมีสติ สิ่งที่ควรระวังสำหรับคนโสดก็คือ ขอให้ท่านใช้เวลาศึกษากันให้ดี เพราะท่านอาจจะไปถูกใจคนที่มีเจ้าของแล้วก็เป็นได้นะครับ ส่วนท่านที่มีคู่ครองคนรักแล้ว ให้ระวังการมีปากเสียงจากบุคคลที่ 3 ในที่นี้อาจหมายถึง เพื่อน ญาติพี่น้อง หรือคนนอกครอบครัว จึงควรหนักแน่นและใช้เหตุผลในการคุยกันด้วยนะครับ และสำหรับไพ่ออราเคิลพระพิฆเนศในเดือนนี้ ชาวราศีพฤษภได้ไพ่ Openness จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยอะไรบางอย่าง ไพ่ได้บอกให้ท่านสำรวจตัวเอง และตรวจทานในสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต อาจถึงเวลาที่ต้องตัดอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นทิ้งไป อาจเป็นพลังงานในแง่ความคิดของท่าน หรืออาจหมายถึงนิสัยที่ไม่ดีบางอย่างของท่าน ที่เป็นตัวฉุดรั้งไม่ให้ท่านประสบความสำเร็จ นี่เป็นเวลาที่ดีนะครับ ที่ท่านจะตัดสินใจและแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเอง แต่อย่ารีบด่วนสรุปอะไรเพียงผิวเผินนะครับ ต้องคิดให้รอบคอบให้มาก ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเรื่องงานที่ท่านต้องตัดสินใจบางอย่างเกี่ยวกับอนาคต ท่านอาจกำลังลังเลใจว่าจะย้ายงานดีหรือไม่ แต่ขอให้มั่นใจได้ว่า ท่านจะมีโอกาสก้าวหน้าในด้านการงาน และจะมีโชคเรื่องเงินเข้ามา ท่านอาจมีงานเสริมหรือมีรายได้พิเศษเข้ามาทำให้การเงินในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะคล่องตัวดี ความรักก็ถือว่าเป็นช่วงมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่เข้ามาในชีวิต ส่วนท่านที่ยังโสดก็จะได้พบรักใหม่ อาจจะได้เจอความรักแบบกระทันหัน โดยสรุปแล้วสิ่งต่างๆที่เข้ามาจะมีความเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ท่านต้องสำรวจตัวเองและเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆ แล้วอะไรๆก็จะดีเองนะครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภจงประสบแต่ความโชคดีมีชัย สุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ